ลีลาวดีอ้ายเอาจากใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้พามาชมเครื่องเสียงชุดสี่คูณสี่นะครับ sub bass เป็นตู้ ดับเบิลยู สิบห้า นิ้วนะครับเสียงกลาง สิบสองนิ้วนะครับ
ตั้งใจ ฟังเด้ออ้ายหักผู้สาวชื่อลีลา
ครบชุดพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะครับต่อสายเสร็จใส่ดอกเสร็จสับให้เรียบร้อยนะครับ นี่มาส่งงานลูกค้านะครับ
เห็นบ่ลาเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
อันนี้เป็น ดับเบิลยู สิบห้า นิ้วนะครับ ตู้ ดับเบิลยู สิบห้า นิ้ว
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
แม่น้องเกินสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
นี่เป็น power mix ครับเอาเป็น mix ครับ mix สิบสองช่องครับ power เขาใส่สี่ channel ครับ ครับ sub bass ที่ใส่เป็น W ครับสิบห้านิ้วครับ W สิบห้านิ้วแล้วก็ เสียงกลางเป็นสิบสองนิ้วครับ W สิบห้านิ้วนะครับ sub bass ครับ
โดนแล้วเด้ที่เฮาเลิกลาปฏิทินทางบ้าน
พี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้ไป แก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายดูแลใจอายมามายัง ของได้ดังทาคือได้ดาวจันฟ้า ว่าหลาย คิดหอดเจ้าบ่เคยฟ้อนเมื่อบายก่อนละลืมนอน สร้างเหตุเป็นให้น้อง ขอบคุณพี่น้องคนเป็น